อ่าโอเคเพิ่งจะอาพาพี่ทิมไปเที่ยวทะเลใช่ไหมคะ
เขาไปเขาไปกับคุณพ่อค่ะ
อ๋อพี่ต่ายไม่ได้ไป
ไปกับคุณ
เขากลับมาเล่า
หรอ
พ่อใช่ใช่
ให้ฟังยังไงบ้างไหมครับ
อะไรนะคะ
เขากลับมาเล่าให้ฟังยังไงบ้างไหมครับ
เออยังไม่ได้ยังไม่ได้คุยเลยยังไม่ได้ถามเรื่องนี้ยังไม่ได้ถามไม่ได้ถาม
เออ
อืมเห็นเขา happy ไหมคะในการไปเที่ยวครั้งนี้
ใช่ ใช่ใช่พี่ทิมเขาจะชอบไปเที่ยวอยู่แล้วแบบ เหมือนกับเขาจะชอบไปแบบต่างจังหวัดไปแบบโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมครั้งนี้พี่ต่ายติดภารกิจอะไรถึงไม่ไม่ได้ไปด้วยน้อง
ใช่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 ค่ะติดงาน
พี่พิมมีชวนแต่ไปไหมคะ
เขาก็ชวนชวนนานแล้วแต่ครั้งนี้น่าจะปุบปับด้วยอะไรอย่างงี้ค่ะ
ก็เรียกว่าเป็นแบบทริปพักผ่อนสั้นๆเนาะ
ใช่ใช่เพราะว่าดูแบบ เหมือนแบบ เจอเรื่องอะไรมาก็คงอยากไปพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
พี่ต่ายไม่ถามน้องนะว่าสนุกไหมไปครั้งนี้
ก็ปกติก็คุยปกติเขาจะเที่ยวกับคุณพ่อเยอะอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ก็คือเป็นกิจกรรมที่เขาทำเป็นปกติ
ปกติปกติปกติค่ะ
อืม
พี่ต่ายครับอย่างอย่างแบบเวลาไปเที่ยวหรือว่าใช้ชีวิตประจำวันอะน้องชินหรือยังฮะกับการที่แบบคนอาจจะแอบถ่ายอะไรเงี้ยเออ
คนถ่ายรูปเออ
อ๋อ ก็ไม่
เคยถามเขาไหมฮะ
เหมือนเหมือนไม่เหมือนน่ะเรื่องแอบถ่ายน่าจะแบบเพิ่งช่วงนี้อะไรอย่างงี้มั้งคะแต่ว่าแบบ ก็รู้สึก แปลกใจเหมือนกันเพราะว่าจริงๆไอ้ระบบปาปารัสซี่มันหายไปนานแล้วเนาะ
อ่า
เออแต่ว่าเหมือนกับว่าเออช่วงนี้เหมือนกับมันก็กลับมาใหม่อะไรเงี้ยก็ก็ก็รู้สึกว่าแบบเออ
สนใจ
กลับมาอีกแล้วเหรออะไรเงี้ย
ส่วนตัวพี่ต่ายเองในฐานะคุณแม่เองโอเคไหมฮะที่แบบ จะมีคนมาแอบถ่ายน้องอะไรเงี้ย
ก็จริงๆถ้าจริงๆขอถ่ายก็ได้หมายถึงว่าแบบมาทักปกติเออหมายถึงว่าเหมือนกับว่า
ขอดีๆได้
ไม่ไม่ไม่ได้ปิดกั้นอยู่แล้วไม่ได้อะไรอยู่แล้วถ่ายได้ค่ะแต่ว่าเหมือนกับว่าบางทีแอบถ่ายบางทีอาจจะอยู่ในแบบอากัปกิริยาที่ยังไม่พร้อมหรืออะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม
แล้วอย่างนี้คุณแม่ต้องต้องคอยเตือนน้องคือสอนน้องหรือว่าให้น้องรับมือยังไงกับบางทีเขาอาจจะแบบไม่ได้อยากถ่ายแต่ว่าต้องโดนแอบถ่ายโดนจับจ้องอะไรแบบนี้แม่
มากกว่า จริงจริงๆเรื่องโดนแอบถ่ายเราก็เหมือนกับห้ามไม่ได้อืมใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีคนมาขอถ่ายรูปเราก็มีสอนน้องเหมือนกันว่าเออต้องแบบว่าอ่าแบบเหมือนสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาเขาเคยมาบอกกับพี่ต่ายไหมครับว่าแบบบางทีอาจจะแบบไม่ชอบหรือว่าแบบไม่อยากให้ถ่ายอะไรเงี้ย
ไม่มีไม่ไม่ได้ไม่ไม่ได้
ยังไม่มี
ดูเหมือนเขาชอบชอบคนบ้างเป็นคนที่แบบว่าอัธยาศัยดี
มีไม่ได้มี
น่ารัก
ใช่เป็นเป็นไม่ไม่ใช่ว่าแบบชอบหรือไม่ชอบคนแต่ว่าคือเหมือนกับว่าเขาเราก็เหมือนกับว่าสอนเขาแหละว่าอันนี้คือแบบสังคมนะต้องทำตัวยังไงต้องอะไรอย่างงี้ค่ะ
อืม อืมแต่
คือเขาก็รับมือกับมวลมหาประชาชนได้ดีเออ
หลายๆคนเออ เพราะเวลาออกไปไหนก็ต้องมีคนขอถ่าย
ก็ อะไรอย่างงั้นอืม
อืมแต่แต่คือยังไม่เคยเจอแบบรูปแบบที่ไม่น่ารักใช่ไหมครับพี่ต่ายแบบว่าถ้าไป
ยัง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 
อืมอืม
อย่างอย่างตัวคุณพ่อเขานะอย่างตัวพี่ทิมเขาก็โอเคใช่ไหมคะเวลาแบบพาลูกไปไหนด้วยอะไรเงี้ยแล้วมีคนมาขอถ่ายรูปอะไรอย่างงี้
เขาก็ดูโอเค เขาก็ดูโอเคนะ
ถือ
happy
ถือเป็นความโชคดีของเราไหมเพราะว่ามันเด็กบางคนก็จะมีบางช่วงที่แบบเขาแบบไม่พร้อมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยที่ต้องมาเจอ
คือจริง ๆ อาจจะช่วงนี้เขาโตแล้วด้วย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือแบบเริ่มแบบ
ปรับตัวได้
เหมือนกับว่ารู้เรื่องมากขึ้นเยอะ อะไรอย่างเงี้ย กับการแบบทำอะไร ค หรือคุยอะไร ก็คือแบบเริ่มเหมือนเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นค่ะ
อืมเขารู้สึกตัวเองไหมว่าเหมือนเขาเป็นแบบซุปตาตัวน้อยคนนึงอย่างเงี้ยค่ะพี่ต่าย
ไม่ ๆ ๆ คือเราก็จะแบบว่า แบบเหมือนแค่สอนตามมารยาทว่า เออ ถ้ามีคนมาขอถ่ายรูปก็สวัสดีค่ะ
อืม
ขอบคุณค่ะ นะคะ อะไรอย่างเงี้ย แบบสอนแค่นั้นเลย
จริงๆจริงๆพี่พิมมีถามไหมพี่ต่ายว่าแบบเอ๊ะทำไมช่วงนี้เหมือนคนไปเวลาไปไหนแล้วคนจะจับจ้องเขาเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยพี่ต่าย
คนมาถ่ายเยอะ
ไม่
กับคุณพ่อเขา
ม น่า เขาน่าจะโดนสอนจากฝั่งคุณพ่อแล้วแหละ
อืม
ค่ะ
อืมก็เรียกว่าเขาปรับตัวได้ดี
เอาเรื่องเอาเรื่องแม่บ้างได้ไหม อ่าเอาแม่อยากพูดอะไรก่อนกับเรื่องราวข่าวคราวทุกอย่างเลยให้แม่ระบาย
<laughs>
ที่ผ่านมา
ก่อน
เออ ก็รู้สึกว่าแบบบางทีเราแบบบางทียังไม่ได้ทำอะไร แต่ว่าโดนพาดหัวข่าวแบบ
อืม
แบบที่มันไม่ถูกต้อง อะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกว่าแบบ เฮ้ย ทำไมแบบไม่ตรวจสอบให้ดีก่อน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันหลายเรื่อง มันหลายเรื่องที่แบบหลายเรื่อง
อย่างรูปรูปอ่าเรื่องเรื่องรูปแอปเปิล
อะไรคะ อา
เอาเอาเรื่อง
อ่าเรื่องแอปเปิล
อาอย่างเรื่องรูปแอปเปิล
แอปเปิลก่อน
อย่างเงี้ย คือปกติเราเป็นคนโพสต์รูปพวกแบบ คติธรรมะ สัจธรรม อะไรแบบนี้เป็นปกติอยู่แล้ว ซึ่ง
อืม
พอครั้งนี้โพสต์ไปก็รู้สึกว่าแบบ เออ ไอ้ความหมายของในรูปว่า Online isn't real อย่างงี้ ใช่ไหมคะ ว่า เออ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันแบบออนไลน์ มันทุกคนแชร์ แอกทิวิตี ควะ รูป อะไรอย่างเงี้ย คือแบบกับความจริงอะมันไม่เหมือนกันหรอก แบบเหมือนกับว่ามันเป็นสัจธรรมอะว่าบางคนแบบโชว์แต่ด้านดี ๆ บางคนโพสต์แต่แบบอาหารแพง ๆ แต่จริง ๆ แล้วแบบ เฮ้ย ความจริงเป็นยังไง อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เหมือนกับโพสต์ให้ข้อคิด แต่ทีนี้คือแบบว่าเหมือนดันเป็น รูป แอปเปิล ซึ่งเราก็ไม่รู้เรื่องว่ามันคืออะไรหรอก แบบว่าเพราะว่าเราอะไม่ได้ ไม่ได้รู้เรื่องราวใน Social ว่าเขาเรียกใครแทนใคร หรือแบบ เพราะเราเป็นคนไม่อ่านเรื่องคนอื่นอะ เราเป็นคนไม่ยุ่งเรื่องคนอื่นอะ ก็เลยแบบเหมือนกับว่าเพื่อนก็เลยมาบอกว่า "เฮ้ย เดี๋ยวคนเข้าใจผิด" อะไรแบบนี้ ก็เลย
เราก็เลยลบไปเลย
ไงบ้างที่คนคนตีความไปอีกทาง
คนใช่ คือเหมือนกับว่า เอ๊ะ ทำไมคนต้องตีความ แล้วอีกอย่างหนึ่งมันมีคนแคปรูปแล้วก็เอาไปโพสต์ แล้วใส่แคปชันใช่ไหมคะ ที่บอกว่าดู
อืม
ทำให้คนเข้าใจว่าเป็นพี่ต่าย
ดูดูพยายามดีนะ แล้วมันมันก็ไม่
พิมพ์
ถ้าดูดี ๆ มันก็จะมีคนหัวที่ repost แต่อาจจะโดนแคปย่ออีกทีให้ ให้ไม่เหลือว่าเป็นเหมือน เหมือนเรา เรา เออ เรา เราไม่ได้โพสต์อะไรอย่างงั้น แล้วทีนี้พอโดนพาดหัวข่าวอีกว่าเราโพสต์รูปนี้พร้อมกับแคปชันว่า ดูพยายามดีนะ ซึ่งเราไม่ได้โพ
เราไม่ได้โพสต์แคปชั่น
ข้อความข้อความนั้นไม่ใช่ของเรา
สต์ เออ ซึ่งแบบเราก็ไม่ได้โพสต์ เราก็งงว่าแบบ เออ เราแชร์อะไรที่มันเป็นแบบ ส คติสอน อะไรเงี้ย แล้วกลายเป็นว่าโดนผลกระทบมาอีกว่า เฮ้ย อยู่นิ่ง ๆ เถอะ คือแบบ อ้าว แล้วเรา เราโพสต์เรื่องอะไรเกี่ยวกับธรรมะ คติสอนอะไรไม่ได้เลยเหรอ งง แบบเหมือนแบบกลายเป็นว่า
เรียกว่ามัน เออ
โดนโยง โดนโยง เพราะฉะนั้นคือเราอะโพสต์ด้วยเจตนาดี เจตนาบริสุทธิ์ที่แบบว่าเหมือนแบบไม่ได้คิดอะไร แล้วก็เป็นรู้สึกว่าอยากจะแบบให้ข้อคิดสอนคนด้วย แต่ว่าคนที่อคติหรือว่าแบบ คือแบบไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเขาถึงแบบคิดถึงโยงไปเป็นเรื่องอะไรแบบนั้นได
คนก็เลยมองว่ามีปัญหากับพี่แอฟหรือเปล่าเพราะก่อนหน้านี้เหมือนต่ายกับพี่แอฟก็มีความสัมพันธ์ที่ดีแชร์โพสต์ที่น้องไปเจอน้องพี่พิมพ์หรืออะไรอย่างเงี้ย
้ อ้าว คิดดูถ้ามีปัญหาจริง ๆ จะโพสต์ทำไม
อืม
คือนึกออกไหม คือแบบเราแบบโตแล้วอะ เราไม่ใช่คนที่แบบว่าจะมาแบบโพสต์แบบด่าออนไลน์ มัน มันไม่ใช่ แล้วเราก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันด้วยค่ะ
เรียกว่าเป็น
มีมีการกลัวแบบว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะเข้าใจผิดไหมคะพี่ต่ายมีการคุยกันหลังไมค์ไหมใช่เออ
รีบเคลียร์เลยไหมหรือว่ายังไง
ตอนแรกเราก็ไม่ได้เคลียร์ เพราะเรารู้สึกว่าเขาก็เป็น มีความเป็นผู้ใหญ่ แล้วเขาก็เข้า เข้าใจสถานการณ์อะไรอยู่แล้ว แล้วเราไม่ได้มีปัญหากัน เพราะฉะนั้นคือถ้า ถ้ามีปัญหากันอาจจะแบบ
ต้องคุย
เฮ้ย อาจจะ อาจจะคิดว่าเรา อย่างเงี้ย แต่มันไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเลย แล้วทีนี้เขาจะโยงได้อย่างไร
ก็เลยไม่
ก็ก็เคลียร์ไม่
เออ
จำเป็นต้องเคลียร์
ได้ยกไม่ต้องถึงขั้นยกหู
ใช่ ก็คือ ก็คือไม่จำเป็น แต่ว่าแบบมันก็มีเพื่อนบอกว่า เออ แบบบอกเขาหน่อยไหม อะไร คือนึกออกไหม เพื่อนก็คือชาวบ้านหนึ่ง อย่างเงี้ย ที่แบบว่า
ชาวบ้านหนึ่ง
เออ บอก บอกเขาหน่อยไหม อะไรอย่างงี้ ว่าแบบ เออ แบบเห็นข่าวหรือยัง แต่คือเรารู้สึกว่าแบบ คือถ้าเราเจตนาเราไม่ได้มีอะไรอย่างงั้น ก็จะ จะแก้ตัวทำไม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เชื่อว่าพี่แอฟก็น่าจะเข้าใจ
ใช่ ๆ ๆ แต่ก็ แต่ก็มีแบบถาม ๆ ไปว่าแบบเห็นข่าวหรือยัง แบบ เออ ไม่น่าจะเข้าใจผิดเนาะ เพราะว่าเหมือนกับจริง ๆ ตอนนั้นเรื่องที่เรามีข่าวทางเรา พี่แอฟเขาก็กลัวเราเข้าใจผิดเหมือนกัน อะไรเงี้ย ซึ่งเราก็ไม่ได้มีอะไรเหมือนกัน ไม่ได้มีอะไร
แสดงว่าก็ได้ทักไปไปบอกคร่าวๆ
มี มี ก็มีทักแบบนิดหน่อยว่าแบบ เออ แบบ เฮ้ย อันนี้แบบไม่ได้มีอะไรเลยนะ
ไม่เกี่ยว
อะไรอย่าง
อืม
เอาแล้ว
งี้
พี่แอฟเขาก็เข้าใจใช่ไหมหลังจากที่เราได้ทักไปแบบอธิบายในส่วนของเราไปอะพี่ต่าย
ก็น่า น่าจะเข้าใจนะคะ
เราก็ย้ำตรงนี้เลยว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรกับพี่แอฟ
เออไม่ได้ เออย้ำเลย
ไม่มี คือเหมือนกับว่าคนอะชอบมาโยงทุกเรื่องให้มันแบบมีเรื่อง แล้วก็แบบเหมือน เอาจริง ๆ อะ สิ่งที่หนักอะก็คือพาดหัวข่าว อา เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าคนไทยคืออ่านแค่พาดหัวข่าว แล้วคือแบบว่าเนื้อข้างในอะมันไม่ใช่ อะไรอย่างเงี้ย คือรู้สึกว่าแบบ เออ ทุกอย่างอยากให้แบบพาดหัวข่าวให้มันดูแบบ แบบ ถูกต้องเป็นจริง อันเนี้ยทำข่าวได้เลย แต่ว่าถ้าเกิดว่าแบบทำให้คนเข้าใจผิด หรือทำให้ทัวร์มาลง คือไม่รู้จะทำทำไม
อ่า
แต่ด้วยความที่เราอาจจะโพสต์สองแง่ให้แบบเหมือนพูดกลางๆก็อาจจะทำให้คนเข้าใจผิดแล้วก็ตีความไปแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ตีความได้สองทาง
ก็เนี่ยถึงได้บอกไงคะว่าเราโพสต์ด้วยเจตนาดีและบริสุทธิ์ แต่ถ้าเกิดว่าคนที่อ่านอะมีเจตนาที่มีความอคติ หรือมีเจตนาที่แบบคิดลบ หรือแบบว่า คิดไปเองอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยเราห้ามไม่ได้แต่คือเรารู้สึกว่างั้นไม่งั้นคือเราแบบโพสต์รูปหรืออะไรมันต้องมีความหมายแฝงอะไรทุกครั้งแล้วเราไม่ได้เป็นคนยากหรือมี layer ขนาดนั้นคือเราแบบเป็นคนตรงๆเราโพสต์อะไรก็คือแบบตามนั้นเลย
เรียกว่าอาจจะเป็น timing ที่แบบผิดจังหวะไปสักนิดนึงพี่ต่ายว่า
เออ
ก็ไม่คือเรามีเรื่องอะไรกับเขาหรอคือหมายถึงว่ามันไม่ได้มี
แบบมัน เออ อ่า
ค่ะมันไม่ใช่ว่าแบบเพิ่งมีข่าวแล้วก็โพสต์เลยอันนี้มันเหมือนกับว่ามันก็เป็นการดำเนินชีวิตของเรามา
อ่า
ไลฟ์สไตล์
เรื่อยๆแล้วเราก็แบบว่าโพสต์ โพสต์แบบอะไรแบบนี้อยู่แล้ว
พี่ต่ายอยากจะอืมพี่ต่ายอยากจะบอกอะไรกับคนที่จับโยงเรื่องเป็นเรื่องดราม่าเกิด
จับโยงและแชร์โยง
ยืนอยู่ตรงนี้หรือเปล่าคนโยงคืองง
ไม่
เขียนข่าวตามที่เขา
ไม่ได้เขียน
เรื่องข่าวตอนนี้
ยังไม่ได้เล่นข่าวนี้รอแม่มาชี้แจงก่อน
เออ
ใช่ร้อยแม่ชี้แจงก่อน
แต่ว่ามันมีลงไปแล้วนะว่ามันมีลงไปแล้วว่าเหมือนกับว่าต่ายโพสต์รูป
ข่าวเออ
ใคร
นี
ไม่ใช่หนูค่ะ
ใค้รโพสต์
อยู่ยืนยันไม่ใช่หนู
แล้วแล้วแล้วเขียนว่าดูพยายามเลยนะคืองงว่าเขียนตอนไหน
เออ
หรือข่าวที่ข่าวก่อนหน้านี้ที่บอกว่าเราพูด
ข่าวซันนี้
เออ
ก็คือยังไม่ได้พูดแต่ว่าโดนแบบโดนโยงแล้วก็พอ พอแบบพาดหัวข่าวปุ๊บคนก็มาด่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 าว่าเฮ้ยเราพูดอย่างนี้ได้ไงซึ่ง
ไม่ได้พูดอ่า
พูดตอนไหนไม่ได้พูด
อืม
พี่ต่ายมันจะทำให้ยิ่งกดดันไหมเวลาจะโพสต์อะไรจะแคปชั่นยังไงอะไรเงี้ยมันทำให้ต้องคิดเยอะกว่าเดิมไหม
อะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็นิดนึงคือเพื่อนก็บอกว่าแบบ
เพื่อนอีกแล้ว
เหมือนเพื่อนเออเพื่อนเพื่อนจะคอยเตือนว่าแบบเหมือนกับว่าเออก็แบบเหมือนถ้าคนถ้ามันเป็นกระแสเยอะก็แบบไม่แบบ ก็ไม่ต้องโพสไงซึ่งเรารู้สึกว่า แล้วทำไมจะโพสไม่ได้
เออ
ถูกไหม
ก่อนหน้านี้ฉันโพสต์อยู่แล้ว
เออคือเหมือนกับเราก็โพสเป็นปกติอยู่แล้วแล้วแล้วถ้าเกิดว่า
เออ
เราโพสให้คนที่เขาแบบ ที่มีจิตใจที่ดีเขาอ่านเขาก็ไม่ได้มีอะไร
อืม
อะไรแบบเนี้ย
หรืออาจจะเลี่ยงไปเลยโพสแค่รูปไม่ต้องใส่แคปชั่นอย่างนี้ไหมพี่ต่าย
เออคือมันรู้สึกว่าเราอะทำตัวปกตินะเราทำตัวปกติของเราคือการแบบโพสต์รูปหรือทำกิจกรรมอะไรเงี้ยแต่ว่าคนจะชอบแบบว่ามองว่าเฮ้ยช่วงนี้ทำนู้นทำนี้ทำงานซึ่งเราก็คือแบบทำตามปกติ
อืม
อ่าพี่ต่ายมีมีแอบแบบว่าอึดอัดนิดหน่อยไหมช่วงนี้เหมือนเราแบบว่า
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โดนจับตา
ครอบครัวครอบครัวเราดีกว่าโดนจับจับจ้องมากเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยพี่ต่าย
คือจับจ้องได้แต่ว่าอยากให้จับจ้องให้ถูก
อืม
อะไรเงี้ยในเจตนาของเราซึ่งแบบว่าครอบครัวเราหรือตัวเราเองคือไม่ได้มีอะไรอยู่แล้วคือเหมือนกับว่า เป็นคนปกติธรรมดาเนี่ยแหละที่แบบว่าเลี้ยงลูกทำงาน
อ่า
ปกติเลยแบบไม่ไม่ได้แบบว่า ไม่ได้ไปแขวะใครไม่ได้แบบมีเรื่องไม่ได้มีปัญหากับใครเลยค่ะ
เหมือนอย่างตอนนี้ไม่ว่า
แล้วก็ตอนนี้เหมือนก่อนจะโพสต์ต้องแบบคิดกันว่าเอ้ยจะเป็นประเด็นอีกไหมจะอะไรอีกไหมเออเพราะว่าตอนนี้มีคนโฟกัส
มีคำไหนมันจะไปสะกิดใครหรือเออ
ก็
ตลอดไงแม่
ก็นิดนึงอะไรเงี้ยบางทีบางทีเราจะโพสต์เรื่องความเป็นห่วงลูกเรายังต้องคิดเลยว่า
เอว่ามันจะกระทบใครหรือเปล่า
เฮ้ยมันจะกระทบใครหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอย่างล่าล่าสุดที่มีข่าวเรื่องอ่ะไม่พูดแล้วเดี๋ยวเป็นข่าว
บอกฉันทำไม
เออ
บอกฉันทำไม
แม่เปิดมาขนาดนี้แล้วนะพี่ต่ายเปิดมาขนาดนี้
ฉันยังไม่ได้เขียน
เออไม่พูดดีกว่า
ทำไมนะทำไมนะ
ไม่รีบชี้ แจ้งก่อนไงเราดักก่อน
ไม่ก็ ก็ไม่โพสไงก็ไม่มีเรื่อง
เออ
อะไรอย่างเงี้ยป่ะ
เออ
อ่ะอ่ะอย่างล่าสุดที่เหมือนไปพัทยาคนก็จับจ้องว่าอ่ะเราไปด้วยหรือเปล่าที่คุณพิมเขาพาลูกไปพักผ่อน
อ่ะ
เออก็คือแบบทุกคือทุกเรื่องเขาโยงหมด
เออ
คือไม่ต้องไปพัทยาคือแบบว่าเขาไปนั่งกินข้าวคือเราก็ไม่เข้าใจว่าแบบ
กินข้าว จับคู่จานจาน
หรือหรือตัวเราเองที่แบบไปเชียงใหม่อะไรเงี้ยคือคนก็จะตามไปแล้วก็แบบว่าไปถามที่ร้านว่าแบบเขามากับใครทำอะไรซึ่งเรารู้สึกว่าเฮ้ย
เออ
ดี เอ็ม มาถามก็ได้นะ
เออ
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนกับว่าไม่ต้องขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืมคือหรือหรือว่าเขาอยากจะเห็นภาพครอบครัวแหละบางบางคนอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเออแบบพร้อม
แล้วก็ต้อง
เขา
หน้าพ่อแม่ลูกอะไรอย่างเงี้ย
เออเขาอยากเห็นภาพที่เขาอยากเห็น
ก็เยอะแยะแน่ๆรูปเต็ม
ไป search เอา
อันนั้นรูปเก่า
เลย
ไป search เอา
รูปเต็มเลย
มีแมทใหม่ๆไง
เออ
เออรู้สึกไงบ้างที่คนก็ยังลุ้นอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ก็ มันที่บอกมันนานาจิตตังมันแล้วแต่เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อยากให้ลุ้นไปด้วยเหรอ
แต่แต่คือไม่ต้องลุ้นแล้วใช่ไหมแม่
พูดเผื่อเขาเออมันลุ้นไม่ขึ้นหรือยังไง
ไม่เราก็รู้สึกว่าแบบอย่างที่บอกว่าเออเราเราทำหน้าที่ตรงนี้เป็นแบบเป็นคุณพ่อคุณแม่ของพี่พิมมันก็มันก็ happy ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราได้ไปพัทยาจริงด้วยไหม
อะไรนะคะ
ได้ไปพัทยาด้วยจริงไหม
ไม่ได้ไปเราเราไปธุระของเราเราไปธุระของเรา
แล้วแล้วแม่จะเปิดหนุ่มใหม่ตัวหนุ่มใหม่หรือเปล่า
ไม่มีเปิดตัวหนุ่มอะไรไม่มี
อ่ะแล้วเจ้าของแหวนนะ
อันนั้นคือเนี่ยเห็นไหมพอเล่าให้ฟังว่ามันเป็นเรื่องแบบ
อ่ะ
เออ
เออมันเคยเกิดขึ้นนะ
อืม
คือคนก็จะคิดว่าไทม์ไลน์คือเฮ้ยตอนนี
ณตอนนั้นเอ้อเออ
ตอนนี้แหละแต่คือแบบว่าหรือว่าเออเพราะว่าฉะนั้นคือเฮ้ยเวลาพูดอะไรที่ต้องแบบ ลงท้ายไหมว่าณ
ณเวช่วงไหน
วันที่ เวลา
เออ
อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเพราะว่าหลายหลายหรือว่าบางทีบางทีเราตอบอะไรไปที่แบบว่ามันเป็นการอัปเดตช่วงนั้นๆอะไรอย่างเงี้ยว่าเอ้ยวันสมมุติวันนี้เราทะเลาะกันเลิกกันเราอาจจะตอบสื่อว่าเออโสดค่ะ อีกสองวันเอาดีกันแล้วอ่ะทุกคนก็เคยเจอเหตุการณ์อย่างงี้ถูกไหมแต่
แสดงว่าตอนนี้โสด
ตอนนี้โสดแต่คือแบบว่า
วันนี้โสด
วันนี้ณวันนี้
ไม่ใช่วันนี้โสด ไม่ใช่วันนี้โสดคือตอนนี้โสดแต่คือแต่คือแบบว่าเหมือนแบบบางทีเล่าอะไรให้ฟังในเรื่องอดีตคนก็จะแบบว่า
เออ
เอ็นะ moment นั้น
อดีตต้องเป็นคนนี้แน่เลยซึ่งแบบว่า
ตอนนี้แน่
เหมือนแบบอดีตก็ไม่ได้มีคนเดียว
ๆอ่
เออคือ
แหวนวงนั้นโม
า
อดีตอายุจะสี่สิบอยู่แล้วอ่ะมันคงไม่ได้มีคนเดียวหรอกค่ะ
ก็คือแหวนวงนั้นคือโมฆะไปแล้ว
ก็คือ เออ เวลาเออเวลาเวลาเล่าอะไรมันก็แบบเหมือน
โมคาไปแล้ว
เป็นอดีต
กับ เออ
แล้วจบจบไปนานยังกับเจ้าของแหวนวงนั้น
ก็ จริงๆก็ไม่น่าเขาก็มาเขาก็มาง้ออีกแหละแต่ก็แบบว่า พอดีกว่า
อ่าเพราะอะไรเพราะเหตุผลมันเออเราแบบใดๆหรืออยากอยู่คนเดียวหรือใด
เรารู้สึกยังไม่พร้อมด้วยอะไรเงี้ยเพราะรู้สึกว่าเออแบบถ้าแบบมันจะมีครั้งที่สองมันก็ต้องแบบ
ๆมั่นใจมาก
มั่นใจกว่านี้นะอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาก็ยังไม่ได้ทำตัวให้มั่นใจอะไรเงี้ย
ก็คือตอนนี้แม่โสดนะลุ้นๆได้
อะไรนะ
ลุ้นได้ไงลุ้น
ๆลุ้นๆได้
return กับ
อีกแล้วเหรอ
อีกแล้วเหรอ
เออลุ้นได้จริงใช่ไหมล่ะแม่โสดไง
อีกแล้วเหรอ ก็
แม่เงียบละ
เข้ามาก่อนเข้ามาก่อน
เออ
เมื่อกี้แม่บอกว่าแล้วแต่เขานี่ใช่ไหม
เออ
แล้วแต่เขาคืออะไรคะ
แล้วแต่ทาง
ผู้ชาย
อ๋อไม่ใช่ละไม่ได้พูดอ่ะอีกแล้วพูดตอนไหนพูดตอนไหน
เออ
พูดตอนไหนบอกว่าตอนนี้เป็นคุณพ่อคุณแม่ก็ happy อยู่แล
ก็คือต้อนนี้คือเรียกว่าต่างฝ่ายต่างโฟกัสเป็นพ่อเป็นแม่ให้พี่พี่พิม
ว ใช
โอเค
่
อ่ะอีกประเด็นหนึ่งที่ไปออกรายการซานีแล้วคนก็ดราม่าค่อนข้างเยอะเรื่องสตูเท้า
อืม อ่ะอันนี้อันนี้อันนี้อันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยที่บอกว่าเราอ่ะยังไม่ได้ยังไม่ได้พูดเลยประโยคนั้นคืออันเนี้ยที่บอกว่าสิ่งที่ดราม่าคือพาดหัวข่าวเท่านั้นเลยเพราะว่า ในรายการเนี่ยพี่ซานีถามว่าเออความรักในอดีตเนี่ยมีแบบ เหตุการณ์ไหนที่แบบเขาเรียกว่าอะไรนะเหตุการณ์ไหนที่โรแมนติกที่สุด
เออ
คือเราก็ตอบไปใช่ไหมคะแต่ว่าคือคนก็คิดว่า คำว่าอดีตก็คือคนนี้แหละ
คนเดียว
แล้วที่เออมีคนเดียวแล้วคือแบบว่าก็กลายเป็นว่า พาดหัวข่าวโดนพาดหัวข่าวเลยว่าเป็นชื่อคนนี้ใส่ชื่อเลยแล้วก็จูบเท้าซึ่ง
เออ
เราไม่ได้พูดอยู่แล้วเราก็บอกว่าให้ไปอ่านให้ไปฟังรายการใหม่นะคะแบบเหมือนกับว่าบางทีอ่ะคนเขาก็อาจจะอ่านแค่พาดหัวเนี่ยแหละแล้วก็ มาพูด เออไม่ใช่อ่านแค่พาดหัวแล้วก็แบบด่าละเม้นละอะไรเงี้ยขี้เกียจดูอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า ศึกษาข้อมูลก่อนทั้ง ทุกคนเลยนะคะทั้งแบบพี่ๆสื่อมวลชนและ ชาวบ้านหนึ่งสองสาม
แต่ข่าวนั้นพี่ต่ายก็โดนดราม่าเยอะมากว่าออกมาพูดทำไม
นึกออกไหม เยอะ
คือหลายคนบอกว่าเออไม่ต้องพูดแล้วแหละหยุดเถอะอะไรอย่างเงี้ยหยุดเล่าเลยอดีต
อะไรอย่างเงี้ยเออ มันเป็นเรื่องในอดีตอะไรอย่างเงี้ย
อ้าวแต่คือเหมือนกับว่าเหมือนเวลาเวลาไปออกรายการ
อะไร
อืมอืมอืม
อ่ะ ทุกคนมันก็โดนถามได้ใช่ไหมว่า
อืม
ความรักครั้งแรกเป็นยังไง
ยังไงครั้งที่สองเป็นยังไง
สมัยเอออดีตมีเรื่องราวอะไรที่แบบอย่างล่าสุดน้องอีกคนนึงก็โดนที่แบบว่าเขาพอเขาเล่าเรื่องแบบเรื่องในอดีตที่มันเป็นเรื่อง
อืม
in general ที่มันเป็นเรื่องแบบโดยทั่วไปอ้าวโดนโยง
อืม
อะไรเงี้ยซึ่งรู้สึกว่าอยากให้ดูที่เจตนาของคนตอบจริงๆว่าแบบเขาเขาถามตอบคำถามพิธีกรว่า เออเรื่องราวในอดีตมันเป็นอย่างนี้นะอะไรเงี้ยโดยที่ไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับใครเลยคือจะจับโยงทำไมคะ
อืม
โยงเก่ง
เออ
โยงเก่งมากอะไรอย่างเงี้ย
ยืนยันว่าเหตุการณ์นั้นไม่ใช่คุณพิม
เออ
บอกว่าแฟนเก่าดิฉันมีหลายคนค่ะ
อ่า จะได้แบบชัดเจนเลยไงแบบเอ้ยคนอ่านแล้วแล้วใครล่ะหลายคนก็จะถามต่ออีก
ก็หลายคนไงคะไม่ได้หรอ
ไม่ใช่คนในข่าวใช่ไหม
ไม่หมายถึงว่า จะเป็นใครก็เหอะแต่มันมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอ่ะแล้วมันไม่ได้เกิดขึ้นกับหนึ่งคนละกันโอเคไหมโอเคปะ
อ่า อุ้ย คน
เออก็ก็คือแบบว่าแต่ก็ไม่ได้อยากไปจะไปเจาะจงทำไมมันเป็นการเล่าให้ฟังเฉยๆว่าแบบ
เป็นเหตุการณ์ผ่านมาแล้ว
เอ้ยมันแบบเป็นเหตุการณ์ที่ผ่านมาแล้วแล้วเราก็แบบเจอเหตุการณ์ที่แบบเออรู้สึกโรแมนติกแบบนี้เราประทับใจนะแบบเนี้ยเหมือนกับถ้าให้ตอบว่า เออแบบได้ดอกไม้ประทับใจแล้วคุณจะมานั่งถามไหมว่าได้จากใครเพราะว่าคบใครก็คงได้ดอกไม้จากทุกคนนั่นแหละ
พี่ต่ายเวลาเวลาเราโดนดราม่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราไม่ได้ออกมาเจอสื่ออะไรเงี้ยเราแบบคันไม้คันมือหรือคันปากอยาก
อันน่า
อยาก
เราก็ เราก็มีสำนัก
อยากมา
ตอบโต้ทันควัน
ข่าวของเราไงเราก็มีสำนักข่าวของเราไงเออเราก็เราก็โทรชี้แจงไปก่อนแล้วก็แบบลงท้ายด้วยสำนักข่าวเพราะอากาศเป็นแบ็คบอยรายงาน
เออเอออ๋อ เออ เออ
เออแบบนี้
พี่ต่ายโทษนะบางบางคนเขาอาจจะมองว่าพี่ต่ายแบบโหนกระแสที่มันมีอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยพี่ต่ายรู้สึกยังไงบ้าง
ชาว ชาว TikTok บอกแม่เป็นนักปั่น
นักปั่น
นักปั่นคืออะไรอ่ะนักปั่น
นักปั่นนักโหนอะไรอย่างเงี้ย
คือเหมือนแบบ
คืออะไรอ่ะ
ประเด็นไงแม่
เขาเรียกว่าตอนนี้คุณทิมอาจจะ
อยู่ในกระแส
เป็นที่อยู่ในกระแสแล้วเหมือนเราก็ออกมาพูดถึงเรื่องผ่านๆมาเกี่ยวกับเขาบ่อยขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อยู่ในกระแส
เราไม่ได้อยู่ดีเดินไปพูดนะ
เออ
คือหมายถึงว่า รายการเชิญไป
เออ
รายการแบบว่าถามอะไรเงี้ยไม่ใช่อยู่ดีแบบ
ฉันขอออก
เฮ้ยเออฉันขอออกได้ไหมฉันแบบอยากพูดไม่ใช่คืออยู่เฉย
เออ
แล้วคือถามว่า เราอ่ะอยู่อยู่ใน อยู่ในวงการนี้อยู่แล้วคือเหมือนกับว่าการไปออกรายการมันก็เป็นเรื่องปกติไหม แต่ว่าแบบเหมือนกับว่า ก่อนหน้านี้เราอาจจะแบบว่า เหมือนถอยออกมาจากวงการเยอะช่วงที่เราไปมีครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอแบบว่าผลเริ่มกลับเข้ามาเริ่ม เล่นซีรีส์เริ่มอะไรแล้วคือตอนนี้พอมันมีประเด็นเขาก็เชิญไปออกรายการอะไรอย่างงี้ค่ะ
แต่บางคนก็จะบอกว่า ไม่ต้องพูดเรื่องอดีตได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยบางคนในกระแสชาวเน็ต
คือเขาห่วงส่วนตัวหรือเปล่าคือเธอฉันพูดแล้วเธอรู้สึกอะไรหรอ
เออ
เออแบบว่าทำไมอ่ะ
มันเป็นอดีตของฉันนะเนาะใช่ไหม
ได้ได้
ใช่คือแล้วอดีตที่ฝั่งนู้นเขามีเป็นหนังสือเขาก็มีทำไมไม่ถูกไหมคือทุกคนก็คือมีเรื่องราวมีความประทับใจมีอดีตที่แบบสามารถแบบเล่าได้อะไรอย่างเงี้
เออ
หลายคนก็แซวว่าอ่ะถ้าจะมาใหม่ไปต่อแถวใหม่ค่ะ
ย
เออ
ก็บอกว่าไม่ได้ต่อแถวอยู่แล้วอ่ะไม่ได้ต่อแถวอยู่แล้วอ่ะเพราะว่าทุกวันนี้ก็ต้องแบบช่วยกันเลี้ยงลูกอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
โอเค
ออกนอกแถวมานานแล้ว
อยู่หัวแถวค่ะ
เนี่ยเดี๋ยวเป็นกระแสอีก
เออก็คือ
เอานี่นี่เห็นไหม
เดี๋ยวเป็นกระแสอีก
คือเข้าใจป่ะคือ
แม่อย่างเงี้ยแม่อย่างเงี้ยเดี๋ยวแม่
นี่เห็นไหม
คือเข้าใจป่ะ
ก็เป็นมีมอีกอันเนี้ยเดี๋ยวแม่เป็นมีม
ไม่คือคือเข้าใจป่ะว่าแบบว่า
เออเออเออ
อยู่หัวแถวมานานแล้วเออ
ช่วยกันเออช่วยเอออยู่หัวแถวนานแล้วแล้วก็ต้องแบบช่วยกันเลี้ยงลูกช่วยกันแบบว่าเออแบบลูกจะเรียนอะไรแบบแค่นี้ก็ปวดหัว
อย่ามีความอย่ามีความเป็นอื่น
เนี่ยตอนนี้ขึ้นทวิตเตอร์แล้วนะ
แล้ว
เนี่ย
เออ
อยู่หัวแถวอ่ะเนี่ย
เมื่อกี้จะปิดแล้วนะ
เฮ้ย
เรา
ไอ้โรงพยาบาลเนี่ยแหละจะเป็นประโยคพาดหัว
เออประเด็นคือแบบว่า
พอ
อยู่หัวแถว
ไม่ต้องดราม่าแล้ว
อยู่หัวแถวมาแล้ว
เนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยผมสมมติว่าถ้าไปพาดหัวถ้าไปพาดหัวว่า
อยู่หัวแถว
พาดหัวอยู่หัวต่ายชุติมาบอกว่าอยู่หัวแถวอยู่แล้วอ่ะโดนลุม คือแบบคือรู้สึกว่าการอยู่หัวแถวก็แบบไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะก็คือต้องแบบต้องรับผิดชอบลูกนะคะไหนจะค่าเรียนค่าอะไรทุกอย่างก็คือ
รับผิดชอบดราม่าด้วย
เออก็คือแบบว่าต้องช่วยกันเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ย
แม่แล้วว่าแล้วพวกแบบด่าหยาบๆเอาไปโจม ดีเอาไปแขวนให้คนด่าเยอะๆอะไรอย่างนี้เออ
จะฟ้องไหมแม่อะ ฟ้องไหมถ้ามันเยอะ
ก็มีคิดก็
ดำเนินการ
เกินเออ
ก็ก็มีคิดเหมือนกันว่าเออแบบ ถ้าถ้าจะฟ้องคงแบบ แต่คือเหมือนกับเรารู้สึกว่าจริงๆเราไม่ได้ไปสนใจอยู่แล้วไงแต่คือแบบ
อ่า
แคปแคปไว้ป่ะพี่แอม
เพื่อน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 แคป
เออ
เพื่อนคนไหนเนี่ยเพื่อนผี
เพื่อนช่วยแคป
บ้านหนึ่งบ้านสอง
บ้านเนี่ย
ฉันอยากเห็นหน้าเพื่อนฉันมากเลยตอนเนี้ย
อีกแล้ว
เพื่อนช่วยแคปแบบว่าแฟนคลับช่วยช่วยแคปอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบเออก็ขอบคุณที่แบบ
เออเออเออ
เปิดหูเปิดตาแล้วกันเพราะว่าปกติบอกแล้วว่าเป็นคนแบบไม่ได้ติดตามเออไม่ได้สนใจเพราะว่า
ไม่ได้ไม่ได้แบบเข้าไป
เรื่องเรื่องตัวเองก็เยอะอยู่แล้วว่าเรื่องแบบว่าเรื่องงานเรื่องลูกเรื่องธุรกิจเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบ เออแทบไม่มีเวลาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ฟ้องแม่
ไม่ฟ้องอะไร
ไม่ฟ้อง
ยังยังยัง่เออ
เอาไม่แน
อ่า
เอา
เออ
แค่ไว้ก่อน
ไม่แน่แค่แค่ไปก่อนเก็บเก็บ
แค่ไว้ก่อน
ยังไม่เจอประโยคที่มันจี๊ด
อยู่ในช่วง อยู่ในช่วงรวบรวมหลักฐาน
เออ
โอ้ย
จบ
โอเค
เออ
โอเคขอบคุณพี่ต่ายค่
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะ
ะ
ผม
คะแม่ขอบคุณค่ะ
อ่าครบทุกประเด็น
เออ
เหมือนแถลงเลย
หัวข้อด
แล้วแม่แข็ง
ี
ตาย
แล้วแม่แข็งแรงมากแม่ยืนสู้
ๆเออใน TikTok เยอะ
แม่
ค่ะ
อยู่หัวแถว
พาดหัวข้อน่ารักน่ารักนะคะ ขอบคุณนะคะ